ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้อง ที่รักแล้วก็คิดถึงทุกท่านครับ จะเจอกันเหมือนเดิมครับก่อนหวยออกประมาณ5วัน3วัน ครับผม Duan ดวงดี จะมาชี้แนะเป็นแนวทางเพื่อ ซื้อ หวยหรือซื้อลอตเตอรี่ครับพูดกันตรงๆและแทงหวยนะครับ สำหรับงวดนี้ ตามความคิดของผมที่ผม ได้มาคำนวณมานะครับก็ อย่างนี้ครับตำราของผมมันจะได้มาแบบนี้นะครับงวดนี้เป็นงวดที่16นะครับ เดือน6 66นะครับงวดนี้ผมว่า4นะครับ4ผมให้4เด่นครับ4เด่น4เด่นตัวนี้นะครับแล้วก็ มีตัวที่ผมเขียนเอาไว้แล้วแต่ว่าพอดีไม่ได้ใช้นะครับ มี4มี1นะครับให้4แล้วก็3 2 6ครับ8นี่น่าจะมาหรือไม่มาก็ได้มันอย่าไปสนใจมันมากครับ พอเราได้มาตรงนี้แต่ว่า0น่าจะติดอยู่ครับงวดนี้0น่าจะติดอยู่ 0น่าจะติดอยู่ ทีนี้พอเราได้มาตรงนี้ปุ๊บเลขผมจะดึงมาตรงนี้ครับ ครับดูตรงนี้ดีครับ ดึงซ้ายดึงขวาดึงบนไปมาครับหวยจะชอบออกตรงนี้นะครับ1 3 2 6นะครับ8ตัวนี้นะครับ วันนี้ให้วิ่งนี่ผม ตามความคิดผมครับ ยังมั่นใจว่าน่าจะวิ่ง4กับวิ่ง8ครับ ข้างล่างนี้น่าจะ0มาเหมือนเดิม นะครับ0เดิมนะครับแล้วก็วิ่ง3นะครับนี่คำคิดของผมทีนี้ผมจะดึงให้ดูนะครับ แต่ส่วนมากนะครับตัวที่ผมดึงนะครับนานๆจะเข้าที ดึงมาเป็น3ตัวครับวันนี้ครับ ผมรักนะครับ ผมชอบนะครับคือชอบ4 2 2นะครับ8 4 2ครับ6 2 4ครับ4 1 3นะครับ7จะอยู่ไหมเอ่ยถ้า7อยู่3จะอยู่ด้วยนะครับ0ก็จะอยู่ด้วยผมเลยบอกว่าเอาเป็น7 0 3ไป1 2 3 4 5ส่วนเลข2ตัวนะครับ เลข2ตัวนั้น เอา4 2 2 4 4 2 4 2ก็กลับด้วยกันแล้วกันนะครับ4 2แล้วก็2 2แล้วก็ ระหว่าง18 18 18กับ86เอาลองดู18นะ1ไม่มานานแล้ว18แล้วก็63 93 63 93แล้วก็43เอาเป็น34 34 34นะครับตอนนี้ เลขมันจะหลงมาอย่างนี้ครับนี่ครับเลขหลงนะครับเลขหลง9 8 7ถ้าเบิ้ลนะครับเบิ้ลจะเบิ้ลตัวนี้นะครับ เบิ้ล2 2 3 3นะครับ9 8 7นี่ครับนี่ตำราของผมจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าแต่ก็ไม่ต้องไปเชื่อผมมากนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องมั่นใจผมครับใครจะว่าอย่างไร นะครับผมไม่ว่าครับเพราะว่า ใครจะเชื่อไม่เชื่อผมไม่ว่าเพราะว่าความเชื่อเป็นปัญหาของพวกท่านครับความไม่เชื่อก็เป็นปัญหาของท่านแต่อันนี้คือ ปัญหาของผมคือผมจะทำยังไงให้เลขมันอยู่ในกรอบตัวนี้นะครับ เลขอยู่ในกรอบตัวนี้เลขออกวันศุกร์นะครับเลขออกวันศุกร์วันศุกร์นี้ขึ้นหรือแรมครับ วันศุกร์ขึ้นหรือแรมอ้อนี่เลขปฏิทินตัวนี้ก็แม่นยำนะครับ งวดที่แล้วให้มาตัวนี้ครับศูนย์ไปแอบอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยผมบูชามาหลายบาทอยู่ครับแล้วก็เข้าประจำเลยนะครับ นี่ครับงวดนี้มันมาแบบนี้ครับมันมา3มา2มา6มา3นะครับก็ลองดูครับลองดูนะครับก็ลองดูกันนะออกวันแรม13ค่ำเดือน7นะครับ แล้วก็ แรม13ค่ำนี่ก็น่าคิดครับ ครับก็ ยังไงนะครับ ก็ยังไงก็ลองดูครับเป็นเพราะว่า ผมทำนี้ก็ทำเพื่อเป็นการชี้แนวเฉยๆไม่ใช่ว่าเป็นการมอมเมา หรือว่าเป็นการหลอกลวงอะไรใครจะเชื่อไม่เชื่อเป็นเรื่องของท่านนะครับผมไม่ได้บังคับใครนะครับไม่ได้บังคับใครให้เชื่อหรือว่าไม่ให้เชื่อ อะไรตรงนี้ครับเพราะว่าผมทำนี้คือเจตนาบริสุทธิ์ ถ้าใครมีโชคนะครับ ก็ ช่วยทำบุญนะครับบริจาควัดไหนก็ได้หรือจะร่วม บริจาคสร้างโบสถ์หรือพระอุโบสถครับตอนนี้ ผมกำลังมี โครงการ หาเงินช่วย สร้างโบสถ์วัด ทุ่งหนองแหวนตำบลมะค่าอำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาอยู่ครับอันนี้เป็นเรื่องของผมนะครับถ้าใครอยากจะสนใจร่วมทำบุญกับผม ก็บริจาคที่ผมก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีโชคนะครับหรือจะไปบริจาคที่วัด บ้านหนองแหวนก็ได้นะครับโดยมี อาจารย์น้อยหรือผมเรียกว่าอาจารย์น้อยนะครับแต่ว่าท่านเป็นพระครู นะครับผมไม่ทราบว่าผมจำชื่อพระครูท่านไม่ได้ ก็สร้างโบสถ์หลังใหญ่พอสมควรงบประมาณน่าจะไม่หลุด20 ล้าน หลังใหญ่โต ครับแต่ว่าการก่อสร้างตามที่ผมดูนั้นก็ สร้างได้ประมาณสัก 70% แล้วล่ะ นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ช่วยหรอกครับ นิดๆหน่อยๆผมก็เลยมีโครงการที่จะหาเงินไปร่วมสมทบทุนในการก่อสร้างหรือไปบริจาคที่วัด ทุ่งหนองแหวนเลยก็ได้ครับ ท่านเจ้าคณะตำบลหรือว่า ครูบาสมิงหรือว่าอาจารย์น้อยครับ ท่าน จะอยู่ประจำนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะครับเมตตามหานิยมท่านดี นะครับไม่ว่าคนไหนที่จะอยากเลิก สิ่งของมึนเมา จะเป็นเหล้าบุหรี่อะไรพวกนี้ก็ไปหาท่านได้ แล้วพูดถึงเรื่องเหล้าบุหรี่อย่างหนึ่งผมแนะนำอีกที่หนึ่งนะครับขออนุญาตเลย ที่นี่ก็ดีครับที่ อาจารย์ถนัดวัดดอนทยิงนะครับทางไปใกล้ๆอยู่ใกล้ๆกับวัดหนองแหวนนะครับอันนี้ท่านดีมากครับ เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเลิกการพนันอะไรไปหาท่านดูใครไปไม่ถูกนะครับอยากจะเลิกของมึนเมาอะไรหรืออยากเขาเรียกว่าบวชเหล้าบวชยาอะไรแบบนี้นะครับก็ ไปไม่ถูกถามผม 092 647 8646 ครับโทรมาหาผมแล้วผมจะบอกครับด้วยความปรารถนาดีครับขอให้ทุกท่านมีโชคมีชัยกันทุกคน ใช้ดุลพินิจใช้วิจารณญาณในการเสี่ยงโชคครับอย่าไปทุ่มเท ครับ ของพันนี้ อยู่ที่ดวงใครดวงมันบุญใครบุญมันครับผมขอยุติการถ่ายทอดลงเพียงแค่นี้ครับด้วยความปรารถนาดีจากกับผม อาจารย์ดวนดวงดีครับณัฐพลหมวดสันเทียครับสวัสดีครับ